เป็นต้นดาวี สวัสดีค่ะพี่น้องจะไปกินแตงโมแล้วดูครับ เดี๋ยว
แตงโมอร่อยไหมครับ
อะไร แตงโม แบบ แบบโดยท่าแบบน้ำชาเขียวแบบผสมกับน้ำแดงกับน้ำเขียวแบบน้ำไอติมมันจะสมเต็มโบจันนะครับ
เหรอครับ อื้อหือผสมเยอะมากเลยนะครับ อร่อยไหม
อะไร
แพลงก์ตอนกินเม็ดมันไหมครับ
กินเม็ดด้วยค่ะ
รสชาติเม็ดมันเป็นยังไงครับ
แบบ แบบ แบบระบายสีครับ
<laughs>
ระบายสีสีดำครับ
เหรอครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียง
ไม่ไม่ไม่
ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
ไม่ไม่ไม่
อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ให้น้องแพลงก์ตอนด้วยนะครับ
ไม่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 
บ๊ายบาย
บ๊ายบายช่วยลืมจะจะให้จะจะให้ จะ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 ให้จะจะให้จะจะทำอะไร